โอ้ไปจังไดน้อมือนี้หมานบ่น้อ คือบ่
นิดนึง
สายเบิ่ง
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัมมาวัตันติอายุโนสุขังพะ
สัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพะ
ลัง
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เช้านี้ไปไหนเนาะแต่เช้าไม่ได้เจอหน้ากันตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ไม่รู้
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
นี่จะไปธุระไหนเนี่ย
อ๋อว่าจะไปออกไปดูนาหน่อยเบิร์นว่าผ่านมาก็แวะมาเพื่อนหน่อยมากินกาแฟ
โอ
มีกาแฟมาด้วยครับ
้กินกาแฟ โอ้ช่างมีบรรยากาศที่ดีเนาะมากินกาแฟเช้าๆขับรถมาหาเพื่อนเนี่ย
ครับ
โอเคเนาะโอกาสดีๆแล้วค่อยเจอกัน
ครับผม
อืม ยังไงก็เหมือนเดิมนะ
คงจะได้ ครับครับคงจะได้จะลองต้าแหละ
ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ใหญ่มาเที่ยววันนี้
อาบน้ำยัง
แล้วคุณจาน
เออ
สวัสดีครับผม ครับวันนี้วันที่สิบสามสิงหาคม ตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงกว่าๆครับเกือบสิบโมงสายๆหน่อย เป็นไงครับเมื่อคืนหลับฝันดีกันไหม เช้านี้ใครที่เข้าไปชมคลิปเฮียเบี้ยวตั้งแต่เช้าก็คลิปนี้ก็คงจะได้เจอภาพสวยๆงามๆเย็นตาสบายใจครับ ผม นำเสนอตรงนั้นก็คือต้องการให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาก็รู้สึก สบายความรู้สึกเนาะ สบายใจภาพสวยๆงามๆสิ่งที่เครียดหรืออะไรกังวล ในชีวิตประจำวันก็ขอให้ท่านได้ ผ่อนคลายหรือสบายใจไประดับหนึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ ช่วยได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ อืมวันนี้จะไปไหนเนาะ แน่นอนครับเราต้องไปหาทองดี อ่าคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปมาครอบครัวทองดี อี พี สอง ก่อนที่จะไปหาทองดีก็ เฮียเบี้ยวว่าจะเอารถไปซ่อมหน่อยรถกับมันก็สเตอร์มันรูดสเตอร์หมดครับ มอไซค์สเตอร์หมดเฮียเบี้ยวไม่มีอะไรหรอกอยู่กับคุณแม่ก็ อยู่อย่างขัดสนแต่ว่าก็อยู่ด้วยจิตใจที่ดีอยากให้มันมีความสุข เฮียเบี้ยวถึงบอกว่าเออคนเราเนาะถ้าคนเรามีความรักให้กันมีความจริงใจให้กันสิ่งดีๆมันก็จะตามมาครับ ปฏิบัติดีต่อกันคิดดีต่อกันทำดีๆให้กันเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับขอทุกท่านเจอเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตวันนี้ครับ อ่ะ ต่อไปเฮียเบี้ยวก็จะไป ทำภารกิจ อย่างที่บอกฮะไปซ่อมรถมั่งจากนั้นก็ไปเยี่ยมครอบครัวทองดีเนาะเดี๋ยวไปด้วยกันเนาะไป ครับผม ถ้าเป็นยังไง
ฮะ
รถเป็นไร
รถไม่ได้เป็นไรไอ้คนเมื่อกี้มันขับรถจะไปอ่ะ
มันเที่ยว
จะชนเราแล้วมันเต็มทางมาเลย เราลบจนจอดรถอ่ะ
อืม
ฉันเนี่ย ที่ทำคันเขียวเมื่อกี้อ่ะบีเอ็มเมื่อกี้อ่ะ
อืม
จานบีเอ็มอ่ะคันเขียวอ่ะ เราลบจอดเลย
นี่จะ จะไปไหนกันเนี่ย
หืม
จะไปไหน
นี่ไปดิเจอไปยาก
ร้านค้าเนี่ย
นะคะ
อืม ไปไปเดี๋ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
นี่ บ้านเซียวนี่
อืม ไป
ไปไปได้ไหม เอ้ยชนเราเลยเมื่อกี้ หน้าที่อะไรคนเรา อะไรครับ โอเคครับ
เฮ้ย เฮ้ยเชน จะไปไหน ว่าจะมาเยี่ยมทองดีหน่อยเนี่ย
มาช้าไปหน่อยเมื่อกี้เจ้าที่ทหารเขามาฉีดควาย
โอ
นี่นี่
้มาไม่ทัน
ตอนนี้เขาอยู่ตรงโค้งนี่ไป
ฉีดฉีดให้ทองดีด้วยใช่ไหมตะกี้
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปไหมล่ะ
ไม่ไม่เขาฉีดแล้ว
อืม
ตอนนี้เขารอผมอยู่นี่
โอ้ไม่เป็นไร เลยเราจะไปเก็บ ไปกิจวัตรของทองดีหน่อย
อ๋อครับครับ
อืม
ผมเพิ่งเอาลงน้ำเมื่อกี้เนี่ยเจ้าที่เขารอผมอยู่ตรงของประยุทธ์เดี๋ยวตรงทางรถไฟนี่
เออ นี่จะไปทางรถไฟใช่ไหม
ครับผม
ไปไปไป
ไม่ไม่เนี่ยมีรถมารับแล้ว
อ๋อโอเค
สาวๆมารับผมแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปพร้อมกันแหละงั้นเนาะ
เรียบร้อยแล้ว ครับขอบคุณครับ
ไปราเชนจะไปดูหมอสัตวแพทย์ฉีดควาย นะวันนี้มากับนาเชนนาเชนมามาดูทีม เขามาฉีด
วัคซีนครับวัคซีนควาย
ฉีดวัคซีนให้ควายเผือกนะ
ครับผม
ควายเผือกก็อยู่ในโครงการเขาก็ทีมแพทย์เขาก็จะมาพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม ก็ออกเป็นสายเป็นสายไปใช่ไหม
ครับครับครับ ครับผมวันนี้แบ่งเป็นสองทีม
อ๋อนี่คือฉีดวัคซีน
ครับผม
เราไปดูกันเนาะ
ครับ
แล้ว ของเราก็ฉีดคิวแรก
ครับผมฉีดเรียบร้อยแล้วครับ
ฉีดไปแล้วทองดีทองคำฉีดไปแล้วครับ
ครับผม
นี่มาดูเขาฉีดวัคซีน เขาไล่ฉีดทั่วหมู่บ้านครับตรงไหนที่มีควายที่อยู่ในโครงการ นี่ครับ มาดู ทีมแพทย์เขามาฉีด
แม่อันชันมึงละเปีย
ไม่ต้อง
เอ้ตันบุญตา
ที่ไหนนะ
เออนี่ฉีดแล้ว
ประตูเนี่ย
ก็ฉีดแม่แม่
อืม
แม่ดึงให้แค่แม่ก็ไม่ ช่างน้
ตัวใหญ่ดังวะ
เออย่าย่าย่า ำมันไม่เย็นเลยไกจับยะ
เออ
จับ
เย็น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 
ยากเลย
เออ
เดี๋ยวฉีดยาให้
ตัวไหน
ดูครับ
ตื่น
เป็น โคกหนองนาครับเป็นโครงการโคกหนองนาของ น้องๆในหมู่บ้านในทีมงานของน้าเชนที่เป็นเลี้ยง ควายเผือกครับดูปลาดูน่ารักมาก นี่เป็นปลาเลยปลานิลครับปลานิล ปลานิลกำลังโตเลย ยัง เขาคงยังไม่จับ มี ตัวกำลังโตเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ผมจับภาพให้ดูชัดๆ อ๋อก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเนี่ย
เนี่ยตอนนี้
ควายเผือกในโครงการ
อ่านมองไม่กล้ากลัว
ของหลวงครับ ก็ แต่ละหมู่บ้านมันก็จะมีหลายเจ้าสี่เจ้านั้นเจ้านี้ไปเรื่อยๆ
อ่านมองไม่กล้า มองไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องมามองหน้า
ทองดีทองคำก็ อยู่ในเคสนั้นด้วย
ทุเรศมึง
ไว้สามคนเพื่อไว้ไว้ว่า
ทีมแพทย์
ยบ ไม่เกี่ยวแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้
ย่าย่าย่า
ให้โตมาเนี่ย
ฮะ
คนละเข็มคนละ ให้โต รวย ตรงนี้เนาะ ตอนราเชนสี่สี่สิบ
ย่าย่าย่า
เย็น
เย็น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 
เขาก็เอาไกลดู ราเชนมึงยายรถให้ดอก
เราไป
มึงมึงยายรถให้ดอก
ตัวไม่จุดแล้วเนาะ
เออ
ครับทีมแพทย์เขาก็จะวน ไปฉีดวัคซีน ตรงไหนที่เป็นควายที่อยู่ในโครงการควายเผือกเขาก็ วนไปฉีด ตัวทั้งอำเภอในอำเภอมีกี่หมู่บ้านเขาก็จะไป ที่ในหมู่บ้านของ ในเซตของทองดีทองคำนี่ก็หลายตัวครับ อืมสูบน้ำเข้านา ภาพบรรยากาศเบื้องหน้าก็จะเป็นทางรถไฟครับ ทางรถไฟทางรถไฟก็อยู่ใกล้ๆ ครับทีมแพทย์ฉีดเสร็จแล้ว ครับทีมแพทย์ฉีดเสร็จแล้วครับ ก็จะไปเจ้าอื่นต่อ สำหรับทองดีทองเคก็ฉีดไปแล้วคิวแรกเลย เนี่ยยาย ฉีดแล้ว เดี๋ยวไปหน่อยเนาะ เฮ้ย ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
จุงกะจุงกะเบรนครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะ
ครับอืมครับผม
ก็เมื่อเช้านี้ก็ถือว่าทักทายกันแล้วรอบนึงตอนนี้ก็มาเกาะติด ชีวิตของทองดีทองคำครอบครัวของเขา อี พี นี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่สองวันนี้ มากับน้าชัยพาน้าชัยมาด้วย
เอเดบ้าไว้
เอาน้าเชนมานี่หน่อยทักทาย
เลย เออนั่นแหละเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
แฟนคลับหน่อย นี่เจ้าของ
เจ้าของฟาร์มมาหน่อย
เห็นไหม ครับ
อืมเอา
เฮ้ย
สวัสดีครับผม
เอา
มาขยับ
มามานั่งด้วยคนนั่งด้วยคน
เออมาเออ
บดีเมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาก็ก่อนที่จะมาหาทองดีทองคำนี่ผมก็ได้ถ่าย คลิปภาพสวยๆยามเช้าเนาะยามเช้ารับอรุณเพื่อให้ หลายๆท่านได้ได้รับชมภาพสวยงามสบายใจเกิดขึ้นมา ก็สิ่งดีๆเหล่านี้ก็อยากอ่าเฮียเบี้ยวก็อยากจะ ป้อนหรือนำเสนอท่านผู้ชมครับเพราะว่าน่าจะเป็น ช่วยบรรเทาทางด้านจิตใจให้มีความสุข
อย่าไปซีเรียสกับ
อืม
โลก
และวันนี้ก็นี่ช่วงนี้ก็พาน้าชัยมาพาน้าเชนมาก็ น้าเชนเขาก็อยู่ประจำตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องดูทองดีทองคำนะ
ครับครับ
ก็ก็เลยมาเกาะติดถามดู ถามไทยว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงเมื่อเช้าเขาฉีดยาใช่ไหม
ครับผมเมื่อเช้ามาฉีดวัคซีน
อืมฉีดยาคือ วัคซีน
ครับ
ยาวัคซีนแก้
นานไหมปีนึงเขาจะฉีดกี่ครั้ง
ก็ประมาณปีละครั้งอะครับ
อื
มาฉีดยาบำรุงแล้วก็
ม
กัน
พยาธิ
พยาธิ
พยาธิครับผม
เป็นเป็นทีม
ครับ
กัน
ปศุสัตว์ของโครงการนี้แหละเป็นหมอทหารเข้ามาเมื่อเช้าเป็น
ครับ เดิน ครับ
ก็ออกมาสองชุดใช่ไหมเมื่อเช้า
ดี
อีกชุดหนึ่งไป
ครับ
แต่มันมันก็ดีนะ
ที่อื่น
ชุดหนึ่งแบ่งแบ่งแบ่งโซนกัน
ทหาร
อ่าแบ่งส่วน
ไปครับ แบ่งจะได้รวดเร็ว
ทหารหมอยังอยู่
อืม
เพราะว่าไปรบบนเลยอยู่เขมร
นี้ก็สรุปแล้วก็คือทองดีทองคำก็ได้รับการฉีด
ครับ
อ่าเป็นเป็นวัคซีน
เรียบร้อยครับ
บอกฉีดคนด้วยวะฉีดคนเลี้ยงด้วยวะ
คนยังครับ
คนเลี้ยงวะ
จากอาการนั้นน่าจะยังไม่ได้ฉีด ถ้าฉีดคง
เฮ้ยฉีดคนเลี้ยงนี่ดิ
ถ้าถ้าฉีดแล้วคงจะซึมๆหน่อยมั้ง
เออ เอ๊ะ
ครับผมว่า ทองดีแล้วก็ครอบครัวเขาก็เป็นเป็น เป็นครอบครัวที่น่ารักเนาะหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาก็บอกอยากให้ผมมาติดตามเกาะติดชีวิตความเป็นอยู่แต่ละวันกิจวัตร ตอนเช้าเป็นยังไง
เออ
มันก็เป็นบางวันนะครับวันไหนที่ผมมาเช้าหน่อยผมก็อาจจะมาถ่ายรายละเอียดนะข้อมูลออกจากคอกจากอะไรใช่ไหมหรือวันนี้เขาไปทำอะไรมั่งมีหมอมาฉีดไหมหรือว่า
ครับ
น้าเชนเขาอาจจะพาไปเดินออกกำลังกายใช่ไหม
ครับเป็นบางวัน
นอกฟาร์ม
แล้วแต
แต่วันนี้จะออกอยู่ไหม
่ ตอนบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสาม
อืมครับครับ
บ่ายสามก็ออกไปเดินเล่น
มันก็วันนี้ก็เฮียเบี้ยวแล้วก็น้าชัยน้าเชนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับที่คอยติดตามและให้กำลังใจ
เดิน
ช่องเฮียเบี้ยวเองแหละครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่องน้อยๆช่องเล็กๆเพิ่งจะเริ่มต้นแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีการ ตอบรับ คอยติดตามคอยให้กำลังใจกันเยอะขอบคุณมากๆครับครับ
กะครับผม
ไว้โอกาสต่อไปเบี้ยวมีอะไรดีๆหรือมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทองดีทองคำก็อาจจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันได้รับทราบว่าเออตอนนี้ ทองดี ทองคำเนาะทองคำทองแล้ว
ครับ ครับ
ทองควาวเป็นสาวหรือยังมีใครมาสู่ขอหรือยังใช่ไหม
มีนะมีมี
<laughs> แต่ทองก้อนยังดื้ออยู่เนาะ
มีสาวอยู่
น้ำก้อนยังซนอยู่
เออ
ยังเข้าปหนึ่งหรือยังทองก้อนเนี่ย
น้ำก้อนเนี่ยต้องกำลังซนกำลัง
อืมกำลังส่วนครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชมอิริยาบถของอ่าเรา ครอบครัวทองดีเนาะ
โอเค
ตอนนี้ก็แดดร้อนเขาอาจจะแช่น้ำหรืออาจจะเล็มหญ้าอะไร ครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามทองดีทองคำตลอดไปนะครับ
ว่าพาแก้
อืม
ครับครับ
ทองคำหงอยแล้วทองคำ
ครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังไงก็อยากจะฝากฝังท่านผู้ชมเพราะว่า หลายๆคลิปของเฮียเบี้ยวต่อไปก็จะมีน้าชัยมาประกอบร่วมคลิป ว่าปกติผมกับน้าชัยไปไหนก็จะไปด้วยกันตลอดก็คอย จนเจือเกื้อหนุนกันนะ
โอเค
หลบรถหลบรถก่อนรถมานะ
ดู รถมารถมา
อืมครับ
มาดูควายเผือกดู
วันนี้ก็พาน้าชัยมาดูไป สักวันหนึ่งก็อาจจะพาน้าชัยไป ถ่ายคลิปยังสถานที่อื่นที่น่าสนใจมีอะไรน่าสนใจใช่ไหม
มีอะไรกันนะ
ครับ ครับ
เช็คให้ดู
ไงก็ น้าชัยนะครับต่อไปก็คงได้เห็นหน้าค่าตาน้าชัยอยู่บ่อยๆ ครับ น้าเชน
ครับผม
จะพาทองดีครอบครัวทองดีไปไหนอะ
เนี่ยเดิน เล่มหญ้าอยู่แถวแถวข้างทาง
อ๋อให้มันเปลี่ยนอิริยาบถออกกำลังกายบ้างเนาะ
ครับผม
มันอยู่แต่ที่เดิมมันก็อุดอู้ไป
แต่ ตอนนี้ ตื่นแล้วเนี่ย
นี่ครับพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัว นำโดย ทองดีทองคำทองกวาวแล้วก็ทองก้อน อืม นี่ก็ประมาณบ่ายสอง กว่าๆเนาะ ก็ไปเดินสัก ชั่วโมงกว่าๆก็ต้อนกลับใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหม
ครับประมาณสี่โมงกว่าแล้วกลับแล้วครับ
อืม
หาทองดี ไปก่อนลูก
หลับลงหวยเดียไปไงฝึกใหม่
ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมกับนาชัยก็ มาเยี่ยมทองดีเป็นเวลานานพอสมควรแล้วสุดท้ายนี้เราก็คงได้ ล่ำลากันเนาะ
โชคดียังไงก็ติดตามเฮียเบี้ยวด้วยไม่ใช่
เออ เขานาชัยมีเอ่อมีอะไรจะฝากหรือจะ บอกอะไรท่านผู้ชมหน่อยไหม
ก็มีให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดี
อ๋อครับ
ตอนนี้สังคมมันก็อย่างว่าเนาะเดี๋ยวก็สงครามเดี๋ยวก็อย่างงู้นอย่างนี้กับรัฐบาล
ครับครับ ครับ
เราอย่าไปซีเรียสเราอยู่ ปัจจุบันให้ได้อยู่ให้มีความสุข
ครับสำหรับเฮียเบี้ยวเองก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขครับคิดดีทำดีต่อกัน
กินข้าวกิน ครับผม ทำดี นี่แหละ
รักกันครับ จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
เออ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ครับชม
เฮียเบี้ยวเองแหละนะครับคลิปหน้าเราคงได้เจอเจอกันอีกสำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปแล้ว
เอออยู่ด้วยกัน
ขอขอบคุณมากๆครับ
จุงกะ
ครับบ๊ายบายครับ
ได้พื้น เออสุดยอด
เรียบเรียบ เรียบไอ้ไอ้เส้น ไก่